ตอนนี้เราเหลือกี่นาย
เหลือหกคน
หกคนใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นแยกกันไป แล้วบอกพิกัดฉันด้วย ไป
หมวดจะไม่ดีฉันไม่อยากตายเลยอะ
ไม่ต้องกลัว ตอนนี้เหลือกี่คน
เหลือหกคนครับหมวด
หกคนใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นแยกกันไป
ฉันมีลูกต้องดูแล
ฉันสัญญา ฉันจะพานายกลับบ้าน
ถ้าเจอลูกฉัน ฝากอันนี้ให้เขาด้วย
ไม่ นายต้องกลับ เอาไปให้เขาเอง เราต้องกลับบ้านด้วยกัน เราต้องกลับบ้านด้วยกัน นายเอาเหล้าไหม
ได้ก็ดี
อันนี้ช่วยได้
ก่อนฉันจะมาเป็นทหาร ตัวคนเดียว แล้วฉันก็ได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
มีบุหรี่ไหม
มี แต่มันไม่มีไฟแช็กนะ
ขอไปเช็คหน่อย
มีไฟแช็ก ตายสิฉันเลือกเอาไฟแช็กมา
ไม่เป็นไร
นายรู้ไหมว่าบ้านฉัน จนมากเลยนะ เบ้าไปต้องมึงกันเลย
บอกพิกัดหน่อย
สี่นาฬิกา
เห็นเป้าหมายแล้ว
พร้อมแล้วยิงเลย เออ ตัดออกบนที่ม้วนเองดอก
เห็นเป้าหมายแล้ว
พร้อมแล้ว ยิงเลย
เรียบร้อย เป้าต่อไป
สิบนาฬิกา
เห็นแล้ว
พร้อมแล้ว ยิงเลย
เหลืออีกคนนึง มันวิ่งอะทำยังไงดี
นายเล็งเป้าให้ดี นายเห็นผู้หญิงนั่นไหม
ไม่
ดีแล้ว สิบสองนาฬิกายิงขามัน
โอเค มันมากันเยอะเหลือเกิน ทำไงดีกระสุนฉันหมดแล้ว นายมีระเบิดไม่ใช่เหรอ
นี่
โยนเลย อ๋อมันแม่นนะ
ได้
เอาระเบิดมาเป็นหัว เรียบร้อยหมดแล้ว มันเงียบซะเหลือเกิน ไปดู
รับทราบ ตายหมดแล้วครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ
พวกศัตรูใช่ไหม
พวกเดียวกันทั้งนั้น